สวัสดีครับ มาดู ข้าวชมพู่หยกข้าวหอมสกลนะครับ จากโรงสีข้าวเม่งฮวดจังหวัดสระแก้วนี่เองนะครับ ผลิต จากข้าวนาปีแท้ 100% ไม่เห็นอันนี้ฮะดูนี้ก็ได้ ข้าวนาปีแท้ 100% นะครับ ใครสนใจ ปักตะกร้าให้แล้วนะครับอยู่ใน ตะกร้าข้างล่างเลย นะครับ หุงขึ้นหม้อหอมนุ่มนวล รสอร่อยถูกหลักอนามัยสัดส่วนข้าวหอมมะลิ 100% นะครับ ข้าว1ส่วนต่อน้ำ 1.5 ถึง 2 ส่วนนะครับ เมื่อข้าวสุกก็อุ่น ทิ้งไว้อีก15นาทีนะครับ อุ่นทิ้งไว้อีก15นาที ข้าวจะสวยน่ารับประทาน เพิ่มหรือลดได้ตามความเหมาะสมนะครับ นี่ครับโรงสีข้าวเม่งฮวด เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ ลูกชมพู่หยกนี่ผมกินจะหมดถังเลยแล้วเนี่ยเอามาจากบ้าน15โลเห็นไหม น้ำหนัก15โล ข้าวหอมมะลิครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้อข้าวข้างใน ตักให้ดู ชึบ นี่ครับ ข้าวเต็มเม็ดเลยนะครับข้าวสวยขาวเต็มเม็ด นะ โอเค คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาหุงข้าวชมพู่หยกเม่งฮวดครับ โรงงานโรงสีเม่งฮวดเดี๋ยวไปตัดกันก่อน กระสอบนี้ อยู่ที่15กิโลครับ กระสอบนี้ แต่ไม่ได้ว่าตัดยังไงนะ เอา2เส้นบนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ถักมาอยู่นะครับนี่ผมแกะไปหน่อยนึงแหละแต่ยังดึงไม่ออก ไม่รู้ติดอะไรตรงไหน เขามีให้ตัดอยู่แต่ตัดตรงไหนไม่รู้ครับ ปกติก็จะดึงออกเลย ไม่รู้ว่าติดกันตรงไหน ลอง อาจจะได้ทำสองคลิปตรงแกะไม่ออกนี่แหละครับ นี่ ใครรู้ช่วยบอกที คืออันนี้มันลังกันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ผมอาจจะต้องดึงอันนี้ออกหรือเปล่า ใช่ไหม ไม่ออก เส้นนี้อ่ะ เส้นนี้ก็ยังไม่ออกนะ หรือเราแกะทันผิด ปกติกระสอบก็น่าจะซ้ายไปขวานะ ไม่น่าจะตัดจากขวามาซ้าย ข้างล่างก็ยังไม่ออกเลยฮะ อ๋อบนนี้ติดตรงนี้หรือเปล่า ต้องตัดตรงนี้ก่อนมั้งครับ ดูจากข้างหลังละ นี่นะข้างหลัง นี่มันติดตรงเนี้ย ให้เราตัดก่อนมันมีปมอยู่ อ้าว เส้นนี้ขาดเฉย <laughs> ดึงข้างหลัง2 นาทีเข้าไปแล้วอ๋อ ยังไม่ออก แค่ อันนี้มันรูด เดี๋ยวผมดึงนะ เอ๊ะดึงจากข้างหลัง ดึงจากข้างหลังก็ไม่ออกนะ โอ้ย เมื่อยเริ่มเมื่อย <laughs> ให้มันยาวนะ ดึงพร้อมกัน ก็ยังไม่ออกไม่รู้พลาดตรงไหน ดึงอย่างนี้ ก็ไม่ออกนะ ฮะ ไหนก็ไม่ออกไปตัดข้างหน้าแล้วกันครับ ข้างหน้า ข้างหน้าก็ดึงไม่ออก ตัดก่อนแล้วกัน ตัดผิดชีวิตเปลี่ยน เส้นนี้หรือเปล่า คนขายข้าวเขาบอกอยู่นะ แต่เราก็จำไม่ได้แหละ มีดก็คมคมครับ เอาขาดแล้ว เอา5 นาทีแล้ว ไปต่อคลิป2ครับ EP 2ครับ พยายามจะตัด เชือกกระสอบข้าว เอ้าออกแล้วต้องตัดข้างหน้า ตัดข้างหลังไม่ออก ให้ตาย ตัดข้างหน้าดึงพร้อมกัน2เส้นครับ ลองอีกที อันนี้ไม่ออก แต่เราต้องตัดตรงนี้นะครับ คิดว่านะ นี่อ้าวเห็นไหม ตัดข้างหน้า แล้วดึง ออกเลย ข้างหลังเอาไม่ออก เราดึงพร้อมกัน2เส้น ถ้าไม่ดึงพร้อมกัน2เส้นตรงนี้จะติดครับเห็นไหม เนี่ยติด ไม่ติดละ ผมไม่ได้ดึงเส้นหลัง ต้องดึงพร้อมกัน2เส้น ไม่รู้ตรงนี้จะออกไหมเนี่ยเพราะมันติดแล้วออกอยู่ เรียบร้อย ครับโอเค EP 2ออก นี่นะครับแล้วก็จะเข้าไปดูข้าวข้างใน ข้าวจะเป็นแบบนี้เลย นะครับ เราก็จะหุง เขาบอกว่า ผมหุงตอนนี้ ผมกินมื้อละครึ่งถ้วย ก็เช้าเที่ยง แค่นี้นะครับเช้ากับเที่ยง ก็ถ้วยเดียว มีแบ่งบอกอยู่อันนี้ครึ่งถ้วยนะครับ3/4 1/4เสร็จแล้วเราเอา มัดปากถุงไม่ได้เดี๋ยวเอาวางกล้องก่อน คราวนี้ ตัวข้าว ให้สังเกตก่อนว่า นะครับ ตัวข้าว นี่ข้าว1ส่วน ต่อน้ำ 1.5 ถึง 2 ส่วน เมื่อข้าวสุก อุ่นทิ้งไว้15นาที ข้าวจะสวย น่ารับประทานหรือเพิ่มโดยการลดน้ำตามความเหมาะสม นะครับ ชมพู่หยกนะครับ ข้าวหอมมะลิ 100% เขามีหลายเกรดนะครับของโรงสีเม่งฮวดอันนี้ข้าวหอมจากสกลนคร ก็เลยเรียกว่าข้าวหอมสกลครับ โอเค เดี๋ยวเราไปซาวน้ำ นี่ปิด ถุงเรียบร้อยนะครับมัดเรียบร้อย แชะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไป หุงข้าวกันครับ ต่อ EP 3 ครับ มาต่อ ข้าว1ส่วนเมื่อกี้มัน1ส่วนก็1ถ้วยอันนี้ เห็นไหมครับอันนี้มีครึ่งถ้วย3ส่วน4 1 4เมื่อกี้มัน1ถ้วยก็ประมาณ3ส่วน4นะครับต่อน้ำ 1.5 ถึง 2 แล้วแต่นี่เป็นข้าวหอมมะลิ ปกติผมใช้นิ้วจิ้มนะ เท่าหนึ่งข้าวข้อหนึ่งก็น้ำข้อหนึ่งเดี๋ยวเราลองดูด้วยถ้วยอย่างนี้นะครับ เอาเป็นอีกข้างหนึ่งก็เป็นปริมาณอยู่ นะครับมี120 140 160เห็นไหมน่าจะพอเห็น เพราะว่า ใส่เข้าไป เนี่ยนะครับ น้ำ ไปไหนละ ตรงนี้ฝั่งนี้อันนี้100ประมาณ130ใส่ น้ำ130ไปเขี่ยข้าวลงก่อน นะครับ ปกติผมก็จะจิ้ม อย่างนี้เลย ข้าวอยู่แค่นี้ น้ำเราก็ต้องสูงกว่านี้ น้ำยังไม่ถึงเลยครับ เพราะนี่น้ำได้แค่ส่วนเดียว โทษน้ำ เมื่อกี้มัน120ก็60ประมาณ130 70น้ำแค่นี้นะก็เทอีก อันนี้เท่ากับ 1.5 นะน้ำ น่าพอดีเหมือนกันนะ เฮ้ย ครั้งแรกเราใช้ถ้วยครั้งแรกปกติเราใช้นิ้วจิ้ม นี่ข้าวครับพอแล้วก็เอานิ้วเนี่ยปลายนิ้วเนี่ย จิ้มเหนือข้าว จิ้มเหนือข้าวปึ๊บและนิ้วโป้เราต้องโดนน้ำ อันนี้โดนข้าวอันนี้นิ้วโป้ตรงนี้โดนน้ำโอเคครับ แล้วก็ ไปจิ้มตรงพื้นข้าวที่เราไม่ได้จิ้มน้ำไปนะ ครับอันนี้จิ้มคือมันจะบุ๋มไปแล้วอันนี้คือติดพื้นนะครับติดพื้นที่หุงข้าวนะ แล้วเราก็จิ้มตรงที่ ข้าวที่ไม่ได้จิ้มตอนแรกนะครับก็พอดีโดนน้ำโอเค นี้หุงได้ครับ ถ้วยครึ่ง น้ำถ้วยครึ่งนะครับแล้วก็ ข้าวหนึ่งถ้วย ถ้าใครชอบนิ่มก็อาจจะเติมน้ำอีกนิดนึง ก็ถึง2ส่วนเนาะ ถึง2ส่วนก็ ผมชอบกินนิ่มนะแต่ผมไม่เอาขนาดนิ่มมากเติมอีกนิดเดียว ครับ อันนี้เราก็เสียบปลั๊กได้ อุดเสียบปลั๊กได้นะ หุงข้าวเสียบปลั๊ก ก็จะปรากฏ อย่าลืมกดคลุกนะครับ เรียบร้อย คลิปนี้ ข้าวสุกแล้วครับ พออยู่ที่ ปุ่มวอร์มอันนี้ผมปิดไฟแล้วนะ นี่ครับ โอ้โห ไอขึ้นเลย <laughs> ตักให้ดูก่อน นี่ ถ้วยครึ่ง ถ้วยหนึ่งข้าวถ้วยหนึ่งกับน้ำถ้วยครึ่งไปนิดหนึ่งใช้ได้ครับ ให้ดูใกล้ๆนี่ครับ นิ่มพอดีเลย ข้าวชมพู่หยกหอมสกล ราคาพอดีเลยนะครับ ราคาพอดีน้ำพอดีข้าวพอดี กินเราก็จะกินพอดีพอดี ขอบคุณครับที่มาอุดหนุนครับสวัสดีครับ ข้าวชมพู่หยกหอมสกลครับเดี๋ยวจะลองกินดู ข้าวนิ่มพอดีแหละ พอดีครับตามสูตร ข้าวหนึ่ง ถ้วย น้ำ ถ้วยครึ่งถึง2ถ้วยนะครับพอดี นิ่มพอดี ข้าวหอมมะลิเยี่ยม